สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสวัสดีท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูขบวนพยุหยาตราทางชลมารค วันนี้เป็นพิธีซ้อมใหญ่ซ้อมครั้งสุดท้ายที่จะมีงานจริงวันที่น่าจะวันที่ 27 นะครับ ปะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดู ความสวยงามของเรือพยุหยาตราทางชลมารคกันนะครับ พิธีวันนี้พิธีซ้อมใหญ่นะครับ ไปกันเลยครับผมไป นี่นะครับบรรยากาศของ ประชาชนคนไทยทั้งต่างชาตินะครับ ที่มารอชมขบวนเรืออันยิ่งใหญ่ของ พระเจ้าอยู่หัวนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยครับผม เยอะมากครับวันนี้ขบวน เรือกำลังจะเริ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูความสวยงามเลยครับผม โอ้ ท่านผู้ชมครับ ฝนตกแล้วไม่รู้จะได้ดูขบวนแห่เรือหรือเปล่านะครับณตอนนี้ที่ท่าช้างนะครับ เวลาตอนนี้ประมาณ บ่าย 3:20 นะครับ ฝนลงหนักมากครับผม ข้างนอกมืดฟ้ามัวดินเลยครับมองไม่เห็นเลย ขบวนเรือก็ไม่รู้ว่าจะได้แห่หรือเปล่านะครับ ต้องคอยดูคอยรับชมต่อไปนะครับว่าขบวนเรือจะได้แห่หรือเปล่านะครับต้อง ติดตามนะครับ แต่ณตอนนี้ ข้างนอกนะครับ ฝนตกหนักมากดูครับพี่น้อง ถ้า ไม่ได้ดูขบวนแห่ยังไงก็ ขอประทานอภัยขอโทษขออภัย ทุกคนทุกท่านนะครับ แต่ ได้ยินแว่วๆมาว่าขบวน เรือเริ่มออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าสภาพฝน แบบนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับต้องคอยติดตามนะครับ ต้องติดตามชม เรื่อยๆนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เราจะอยู่ด้วยกัน ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่า ด้านนอกนี่ ทั้งลมแรงทั้งฝนตกหนักมากครับณ ชั่วโมงนี้ณตอนนี้นะครับ นี่ครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าสายลมฝนก็ลงหนักมาก ลมก็แรง นี่ครับ ขนาดผมเดินออกมาข้างนอกนะครับ ณ ตอนนี้ผมเปียกหมดแล้วนะครับเนี่ย ขบวนเรือได้ออกมาเป็นบางส่วน ขบวนเรือออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะยืนอยู่ ณ ตรงนี้ได้นะครับ เนื่องจากฝนตกมากหนักมากครับผม ฝนตกหนักมาก นี่ครับ ดูสังเกตดูครับ ลม ทั้งฝนทั้งลมเลยครับวันนี้
ขณะนี้
ฟ้าฝนไม่เป็นใจเลยครับผม
ครับผม
โอ้ แย่เลยครับ แต่ยังไงเราก็จะอยู่ด้วยกันนะครับพี่น้อง เราจะไม่ทิ้งกัน เราจะอยู่ด้วยกันนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าขบวนเรือเริ่มทยอยเริ่มออกมา นี่ครับ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ จะสวยงามมากๆครับ ถ้าฝนไม่ตกนี่จะสวยงามมากๆครับผม ผมเองนี่ผมก็เพิ่งเคยได้มาสัมผัส ได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ สัมผัสบรรยากาศกับขบวนแห่เรือพยุหยาตราทางชลมารคนะครับ ครั้งแรกเหมือนกันครับผม ผมก็ตื่นเต้นที่จะได้รับชมเช่นเดียวกันกับทุกๆท่าน เช่นเดียวกันกับหลายๆท่านนะครับ แต่ว่ามาครั้งแรกก็ฝนตกแล้ว โอ้ เศร้า บอกคำเดียวเลยว่าเศร้าเลยครับผม แต่ถึงกระนั้นนะครับ ฝนยังตกขนาดนี้ แต่ว่านักท่องเที่ยวต่างชาติก็ไม่มีทีท่าว่าจะถอยนะครับ ทุกคนต่างปักหลักยืนถือร่มกางร่มกัน เพื่อที่จะได้ชมความสวยงามของขบวนแห่เรืออันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ของในหลวงนะครับ นี่ วันนี้เป็นพิธีซ้อม เป็นพิธีซ้อมใหญ่ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมีงานจริงนะครับพี่น้อง ไม่ไหวแล้วครับ ฝนลงหนักมาก เดี๋ยวขอหนีตั้งหลักก่อน
โอ้โห มันไม่ใช่ตกน้อยๆนะเนี่ย เยอะมาก
ดูครับพี่น้องครับ สุดๆเลยครับผมวันนี้ ตัวผมเองนี้ผมเปียกหมดแล้วนะครับ ณ ตอนนี้ผมเปียกหมดแล้วทั้งตัวครับพี่น้อง ร่มคันเล็กเกินไปครับ เอาไม่อยู่ ทุกคนที่อยู่ด้านหน้าของเราทุกคนที่อยู่เบื้องหน้าของเรานะครับ ก็เปียกปอนไปด้วย ฝนทุกคนนะครับ แต่ก็ไม่มีใครที่จะลดละ ไม่มีใครที่จะ รู้สึกว่า จะต้องกลัวฝน จะต้องกลัวเปียกนะครับ ทุกคนพร้อมทุกคน ยอมเพื่อที่จะ ได้รับชมบรรยากาศได้รับชมภาพอันสวยงามนะครับผม นี่ประมาณนี้เลยครับพี่น้อง ทุกคนก็สู้นะครับ ผมก็สู้เช่นเดียวกันครับ นี่ประมาณนี้เลยครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ฝนทำพิษฝนทำเหตุนะครับ พี่น้อง ขบวนเรือก็เริ่ม ทยอยเริ่มออก มาแล้วนะครับ แต่ว่าโหจริงๆครับพี่น้องครับ ฝนตกหนักมากๆ ไม่รู้ว่าจะ ไหวหรือเปล่านะครับ จริงๆฝนตกหนักมากจริงนะครับ พี่น้อง พี่น้องดูลมก็ลมแรงมาก ฝนก็ตก คือ ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกนะครับ วันนี้จะมีภาพมีบรรยากาศที่สวยงาม มากๆเลยครับผม แต่ว่า มัน ชั่วโมงนี้ฉุกละหุกไปหมด ไม่มีใครตั้งตัวเลยครับว่า ฟ้าฝนจะขนาดนี้นะครับ เมื่อก่อนพิธีจะเริ่มนะครับ ประมาณสัก 20 นาทีฟ้ายังโล่งๆอยู่นะครับ พอพิธีเริ่มแค่นั้นแหละ ขบวน พยุหยาตราทางชลมารคกำลังจะเริ่มแค่นั้นแหละ ไม่รู้ฟ้าฝนมาจากไหนนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นณขณะนี้เลยครับ ประมาณนี้เลยครับพี่น้อง น่าสงสารพวกคนที่ ยืนเฝ้า รอชมขบวนนะครับ ทุกคน ล้วนแต่เปียกปอนทุกคน ล้วนแต่ ประสบปัญหาเหมือนกันทุกคนนะครับ แต่ว่า ก็ยังมีความ มุ่งมั่นมีความอดทนที่จะรอชมขบวนเรืออันยิ่งใหญ่ ต่อไปนะครับ ไม่มีผู้ใดที่ลดละความพยายามที่จะเฝ้ารอเฝ้าชมนะครับ ทุกคนต่างปักหลัก แม้ว่าฝนจะตกหนักเพียงใดนะครับ แม้ว่าลมจะแรงเพียงใดนะครับ ทุกคนปักหลัก ทุกคนสู้ ทุกคนไม่ยอมลดละความพยายามจริง ๆ นะครับ นี่ครับ เพราะว่างานแบบนี้หาดูหาชมได้ยาก ค่อนข้างยากนะครับ แทบที่จะเปรียบเสมือนว่า 1 ปีมีหนึ่งครั้งก็ว่าได้นะครับ งานใหญ่ งานพิธีแห่เรือที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ นี่ผมเองผมเปียกปอนหมดทั้งตัวแล้วครับพี่น้อง ดูครับ ทุกคนต่างยืนตั้งหน้าตั้งตารอคอยดูชมความสวยงามยิ่งใหญ่ ความยิ่งใหญ่อลังการของขบวนแห่พยุหยาตราทางชลมารค ณ วันนี้นะครับ ไม่มีใครถอย ไม่มีใครลดละ ไม่มีใครละความพยายามจริงๆ นะครับพี่น้อง นี่ครับ สังเกตเห็นได้ว่าทุกคนพร้อมเปียกพร้อมลุยไปด้วยกันเลยนะครับ ประมาณนี้เลยครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝนตกหนักมาก ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับ คุณอินขอกล่าวคำว่าบายบายลาก่อน เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ